ตอนนี้ตลาดทองคำต้องบอกเลยว่าตึงเครียดสุดๆ ครับ นักลงทุนทั่วโลกนี่กำลังกลั้นหายใจรอข้อมูลเศรษฐกิจตัวสำคัญมากๆ ตัวหนึ่งเลย ที่อาจจะชี้ชะตาทิศทางราคาทองคำได้เลยนะครับ ว่าจะพุ่งทะยานต่อหรือว่าจะดิ่งลง แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปดูภาพใหญ่ระดับโลกเนี่ย มาดูเรื่องใกล้ตัวเรากันก่อนดีกว่าครับ แค่วันเดียว ราคาทองในบ้านเราพุ่งขึ้นไปถึง 450 บาท คำถามก็คือ เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมราคาทองถึงได้ผันผวนขนาดนี้ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลย คือภาพรวมตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาทองยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ แต่มันเหมือนกำลังถูกดึงไปดึงมาอย่างกับเล่นชักเย่อเลย มีแรงสองฝั่งที่แบบดึงกันสุดกำลังเลยครับ ใช่เลยครับ ภาพนี้มันอธิบายสถานการณ์ตลาดตอนนี้ได้เป๊ะที่สุดเลย คือมันเป็นการชักเย่อกันจริง ๆ นะครับ ระหว่างฝั่งที่มองว่า เฮ้ย ทองต้องขึ้นสิ กับอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่า ไม่ ทองต้องลงได้แล้ว ซึ่งจะบอกว่าเหตุผลของทั้งสองฝั่งนี่แข็งแกร่งมากๆ เลยนะ และไอ้ปัจจัยสองขั้วที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ อะไรที่กำลังขับเคลื่อนราคาทองอยู่ตอนนี้ อ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า มาถึงหัวใจของเรื่องเลยครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเรามีแรงกดดันที่พยายามจะดึงราคาทองลง นั่นก็คือค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งขึ้น คือตามหลักแล้วเนี่ยพอเงินดอลลาร์แข็งปุ๊บ ทองคำมันก็จะดูแพงขึ้นสำหรับคนอื่นๆ ใช่ไหมครับ ความต้องการมันก็จะลดลง แต่อีกด้านหนึ่งโอ้โห ก็มีแรงหนุนสวนกลับมาอย่างแรงเลย นั่นก็คือความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับ โอเค เรามาเจาะลึกที่ฝั่งแรงหนุน หรือปัจจัยที่ผลักขึ้นกันก่อนเลยดีกว่า ว่าเอ๊ะ ทำไมตอนนี้นักลงทุนถึงวิ่งเข้าหาทองคำกันจัง คำตอบง่ายๆ เลยครับ ก็เพราะว่าความไม่แน่นอนทั่วโลกมันกำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง ลองดูตัวอย่างชัดๆ เลยก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่สหรัฐไปยึดเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซีย หรือประเด็นเรื่องเกาะกรีนแลนด์ที่ก็ยังคุยกันไม่จบไม่สิ้น เห็นไหมครับว่าสถานการณ์แบบนี้แหละที่มันสร้างความไม่แน่นอน ทำให้นักลงทุนเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย การถือเงินสดไว้เฉยๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วนะ แล้วความกังวลที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาเล่นๆ นะครับ รุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีนักวิเคราะห์จาก HSBC เขาคาดการณ์ออกมาเลยว่า ราคาทองคำมีแนวโน้มพุ่งแตะระดับ 5,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ฟังไม่ผิดครับ 5,000 ดอลลาร์ นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าปัจจัยเสี่ยงที่กำลังผลักดันราคาขึ้นเนี่ย มันมีน้ำหนักมากขนาดไหน เอาล่ะครับ เราดูฝั่งแรงหนุนกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกด้านของสมการกันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่านี่คือตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่ตลาดทั้งโลกกำลังจับตารอคอย และอาจจะเป็นตัวตัดสินเกมนี้ในระยะสั้นเลยก็ว่าได้ ใช่แล้วครับ ข้อมูลการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐ นี่แหละครับคือคีย์หรือกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลย ที่จะบอกเราได้ว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟดเนี่ยเขาจะเอายังไงต่อกับเรื่องอัตราดอกเบี้ย
เรามาดูตัวเลขที่ตลาดคาดการณ์กันหน่อยดีกว่า จะเห็นว่าตลาดมองว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงนิดหน่อยจากครั้งก่อน แต่อัตราการว่างงานก็ดูเหมือนจะดีขึ้นเล็กน้อย ซึ่งตัวเลขจริงที่จะประกาศออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้โห บอกเลยว่าเฟดต้องเอาไปวิเคราะห์แบบละเอียดสุดๆ แน่นอนครับ
และนี่แหละครับ คือคำถามที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนอยากรู้คำตอบ ว่าข้อมูลนี้มันจะไปกำหนดนโยบายดอกเบี้ยของเฟดยังไง คือถ้าตัวเลขออกมาดีเกินคาด แข็งแกร่งมากๆ เฟดก็อาจจะยังไม่รีบลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับ แบบนั้นก็จะไปกดดันราคาทอง แต่ถ้าตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คิด นั่นแหละครับ มันอาจจะไปเปิดทางให้เฟดต้องลดดอกเบี้ย ซึ่งพอเป็นแบบนั้นปุ๊บ ทองคำก็จะน่าสนใจขึ้นมาทันที เพราะทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยอยู่แล้วไงครับ โอเค หลังจากดูภาพใหญ่ระดับโลกกันไปแล้ว เรากลับมาดูผลกระทบใกล้ๆตัวในบ้านเรากันบ้างดีกว่าครับ คือต้องบอกว่านอกจากปัจจัยจากตลาดโลกแล้วเนี่ย ค่าเงินบาทบ้านเราก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะ เพราะเวลาเราซื้อขายทองกันจริงๆ เราใช้เงินดอลลาร์เป็นหลักใช่ไหมครับ การที่เงินบาทตอนนี้ยังทรงๆตัวอยู่ ยังไม่ได้แข็งค่าขึ้นไปมาก มันก็เลยกลายเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยพยุงราคาทองในประเทศเราเอาไว้ด้วยครับ
และนี่ก็คือตัวเลขราคาล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำนะครับ จะเห็นเลยว่าราคายังยืนอยู่ในระดับที่สูงมากๆจริง ๆ ซึ่งมันก็สะท้อนภาพความตึงเครียดทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ
สุดท้ายนี้เราก็กลับมาสู่คำถามเดิม คำถามที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ว่า เมื่อรายงานการจ้างงานของสหรัฐประกาศออกมา การชักเย่อครั้งนี้ ระหว่างแรงผลักจากความไม่แน่นอนทางการเมือง กับแรงดึงจากนโยบายการเงินของสหรัฐ ฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ แล้วทองคำจะเลือกเดินไปในเส้นทางไหนกันแน่ เรื่องนี้คงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยล่ะครับ